ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ประสานงานกับทางสิ่งแวดล้อมภาคนะครับ อะไรที่ขาดเหลืออะไร
ดีกรมควบคุม มลพิษนะคะ ในทางท้องถิ่นจังหวัด ของเรา กรมควบคุมมลพิษ ที่ ให้ความสำคัญนะคะ และสละเวลามาเป็นเกียรติแก่คณะผู้จัดการฝึกอบรมและผู้เข้ารับการฝึกอบรม
อำเภอเสนาค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอเสียงปรบมือให้บางปะหันด้วยนะคะ อำเภอผักไห่ ขอบคุณค่ะอำเภออุทัยค่ะ ถัดไปเป็นอำเภอบางบาลนะคะ
ไม่ว่าท่านจะเป็นอทร ไม่ว่าท่านจะเป็นอสม นะครับ ตัวย่อทั้งหลายเนี่ยเป็นตัวย่อที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเป็นอย่างมากนะครับ เพื่อที่พวกเราและอบต เป้าหมายสูงสุดเนี่ยท้องถิ่นทุกท้องถิ่นควรจะต้องมีระบบกำจัดขยะเป็นของตัวเอง นะในขอบ26รวมถึงก๊าซในเรือนกระจกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิถีชีวิตต่อไปเราต้องเปลี่ยน การพัฒนาประเทศ การเศรษฐกิจ
สิ่งแวดล้อม